โอ้วันนี้ นะครับสองคนเรามาเดิน สำรวจป่าครับโอ้โห สุดยอดครับ
มาทำงาน
มาทำงานนะครับวันนี้ หลังจากที่ ไปคุยงาน โอ้ นะครับ
ทดสอบไว้ เผื่อเชียงคานนะ ต้อง แข็งแรงกว่านี้ เอาอันดับแรก
ไปเลยครับเรา เดิน สำรวจป่าครับ
ดูขึ้น
โอ้ นะครับ
แดดออกแล้ว
ครับทางทางที่เรากำลังจะเดินไปครับ
ฝนไม่หยุดตกเนาะ
ฝนเพิ่งหยุดครับฝนเพิ่งหยุด บรรยากาศ สู้ๆไหมเมีย โอเคครับสวัสดีครับ
อืม พี่เซลฟี่นั่งคนเดียวได้
ครับเส้นทาง กำลังโอ้ โหตอนนี้ นาย วิ่งแล้วครับเพราะว่าฝน เพราะฝนจะมานะครับ โอ้โห นี่ กลางป่า กลางป่าครับโอ้ สู้ๆครับตัวเรา ตามหาสมุนไพรครับตามหาสมุนไพร ตามหาสมุนไพรครับ โอ้ย ถวายทอง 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 โอ้วันนี้มาถวายทอง ไกลเลยครับอยู่ในป่าครับ อยู่ในป่า โอ้ อยู่ในป่าครับ โอ้ นะครับ ถวายทองถวายทองถวายทองทางไปผาสุดแผ่นดินเลยครับทางนี้เลยครับทางนี้ครับ เราก็เดินกันต่อครับ โอ้ โอ้ นะครับ กะ ทุ่งดอกกระเจียว นะครับแล้วเราก็มาโผล่ที่ทุ่งดอกกระเจียว โอ้โหวิ่งเลยครับแหม แหมสุดยอด สุดยอดมากครับ โอ้โหสวยงามครับสวยงามสู้ๆครับสู้ๆสู้ๆสู้ๆห้ามลงทุ่ง
ห้ามอะไรห้ามอะไร ห้ามลง เห็นแล้วทำไมไม่รู้
โอ้ยหนูครับเต็มเลยครับ สวยงามครับ กระเจียว โอเคครับเดี๋ยวพาลงไปข้างล่างครับไปข้างล่าง ข้างล่างครับโอ้โหหนูครับสวยงามมากครับ บรรยากาศโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับสวยงาม
ถ่ายรูปไหมเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายถ่ายวิดีโออยู่ โอ้ถ่ายโอ้วิวสวยงามมากครับ โอ้โหดอกกระเจียว โอ้โห ครับในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดอะไรครับแต่ ตัวจริงสุดยอดครับ
ของจริง
โอ้แต่ของจริงเยอะมากนะครับของจริงเยอะมากครับเต็มทุ่งเลยครับ เต็มทุ่งเลยครับเยอะแยะมากมายครับเยอะแยะเยอะแยะ เยอะแยะเลยครับ ส่วนนู่นวิวข้างล่างครับโอ้โหดอกกระเจียวครับดอกกระเจียวสวยๆครับโอ้โห เยอะแยะเยอะแยะเลยครับผม นี่ โอ้ถวายทองถวายทองถวายทอง สวยครับสวยงามมากครับ โอ้โห ดอกกระเจียวครับ โอ้โห อุ้ยเจอดอกใหญ่ๆครับโอ้โหสวยงามมากครับโอ้โห อันนี้ดอกใหญ่เลยครับผมโอ้โห โอ้โหดอกใหญ่ครับผมอันนี้ครับโอ้โห ถวายทองถวายทอง อืม อืมเข้าไปทางนี้ดิ โอ้ยสวยงาม